องค์สมเด็จพระวิชิตมารว่าเราสามารถเข้าใจในอริยสัจด้วยปัญญาเราเป็นอรหันต์ อริยสัจมองเห็นทุกข์ของคนของตนเองทุกข์ของคนอื่นทุกข์ของสัตว์โลกทั้งหมด ทุกข์มาจากไหนมาจากตัณหา ตัณหาคืออะไรคือความอยาก เราจะตัดตัณหาเราตัดตรงไหนตัดที่ศีลสมาธิปัญญา อันนี้เป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผมขอกล่าวโดยย่อ เราก็ทรงศีลสมาธิปัญญาให้ครบถ้วน เมื่อศีลสมาธิปัญญาครบถ้วนจิตทรงตัวดีอันดับแรกเป็นฌานโลกี ต่อมาก็มานั่งดูว่าพระโสดาบันทรงอะไร พระโสดาบันทรงอธิศีลและไม่คล้องในกายเราเป็นพระโสดาบัน อนาคามีมีอะไร อนาคามีคือตัดกามฉันทะโดยใช้กายคตานุสติอสุภกรรมกรรมฐาน และสกายทิฏฐิควบกัน เห็นว่าร่างกายเป็นชิ้นเป็นท่อนเป็นตอนอสุภกรรมฐานเห็นว่าร่างกายสกปรกสกายทิฏฐิไอ้สิ่งที่มันสกปรกอย่างนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราอาศัยมันพอใจมันทำไมสำหรับความสวยงามในร่างกายมันเป็นความสกปรก ร่างกายเราเราก็ไม่พอใจร่างกายเขาเขาก็ไม่พอใจ เราก็ไม่พอใจ เป็นนั้นว่าไม่สนใจอย่าลืมนะตรงนี้ต้องสู้กับอารมณ์ เพราะถ้าเราตัดกามฉันทะเราก็หาคนสวยถ้าชนหน้ากันเมื่อไรและลับหลังเขาเราเห็นว่าไม่สวยเมื่อไรเมื่อนั้นใช้ได้จิตใจไม่ผูกพัน มาด้านโทสะความโกรธพระอนาคาตัดได้โดยอาศัยพรหมวิหารสี่ กับสกายทิฏฐิควบกัน ตามที่อธิบายมาแล้วนี่ต้องใช้ปัญญานะจะเป็นนั่งภาวนาอยู่เฉยๆมันไม่ไป มองดูโทษของความโกรธ มองดูโทษอารมณ์ที่โกรธมันไม่ได้เกิดประโยชน์ตามที่กล่าวมา เมื่อถึงอนาคามีแล้วความเป็นอรหันต์เก็บเล็กเก็บน้อยเป็นของสบายๆใช้ปัญญา เมื่อรูปฌานและรูปฌานเป็นบันไดสำหรับก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานเราจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ มานะการถือตัวถือตนไม่ถืออะไรกับตรงไหน ถือนี่มันถือกายถือถือความเลวถือชาติแต่ควรถือฐานะถือวิชาความรู้ และสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันไม่ทรงตัวเนี่ยไปถืออะไรกัน คนกับสัตว์มีสภาวะเท่ากันเราจะไปถ้าเราเป็นเพื่อนกับสัตว์ได้เมื่อไรเมื่อนั้นชื่อว่าจิตเราระปลดมานะได้ ถ้าเรายังเห็นสัตว์เดรัจฉานสัตว์ขี้เรื้อนเป็นที่น่ารังเกียจเวลานั้นที่ว่าเรายังเป็นผู้ตัดมานะไม่ได้ ทำใจให้มันลงตัว แล้วอุทธัจจะอารมณ์ฟุ้งซ่านนี่หมายความอารมณ์เราจับนิพพานตรงหรือเปล่า โลภะความโลภมีในจิตหรือเปล่า ราคะความกำหนัดยินดีมีในอารมณ์หรือเปล่า โทสะพยาบาทความโกรธมีในใจหรือเปล่า จิตเรายังนึกถึงถือว่านั่นเป็นเรานี่เป็นของเราหรือเปล่าถ้ายังมีอยู่ยังตัดไม่ได้ อารมณ์ต้องเบาในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหมดจิตกำหนดเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์ อย่างนี้ชื่อว่าตัดอุทธัจจะคืออารมณ์ฟุ้งซ่านได้ แล้วก็อวิชชามันไม่มีอะไรอวิชชานี่แปลว่าไม่รู้เหลือนิดเดียว อวิชชาที่อารมณ์จิตคิดว่าการทรงเป็นพระอนาคามียังดี เกิดเป็นเทวดาหรือพรหมก็หมดกันอย่างนี้เราตัดทิ้งมันไป ตั้งใจเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์ พอจิตเข้าถึงอรหัตผลจิตใจของเราจะมีอาการของความเบา ไม่มีความรู้สึกหนักในกรณีทั้งปวง จะมีอารมณ์โปร่งมีใจเป็นสุข เห็นคนสวยก็เหมือนกับเห็นเปรต เห็นทรัพย์สินทั้งหลายก็เห็นก็เหมือนเห็นก้อนดินเหนียว เห็นบุคคลทำให้โกรธเราก็นึกว่าเราเห็นคนบ้า เห็นร่างกายกายยาทรัพย์สินทั้งหลายเห็นว่าวัตถุที่มันไร้ค่าจิตใจเป็นสุข อารมณ์โปร่งเท่านี้บรรดาท่านทั้งหลายเพื่อในการที่การปฏิบัติตนให้เข้าถึงอรหัตผล ผมพูดมานะมันยาวเกินไป แต่ความจริงการปฏิบัติเขาปฏิบัติกันแบบนี้เขาลัดลัดประเดี๋ยวก็ถึง เห็นว่าเท่านี้ก็พอ